โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel กัน ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะ skip ไอ้แพ็ค Galactic Evolution ไปนะ แต่พอแบบผมสังเกตนิดนึง คือมันแบบนิดนึงจริงๆ ผมกลับพบว่า โอ้โห waifu ชัดๆเลยฮะ ถูกต้องฮะ ผมสนใจใน deck มิคังโกะ ซึ่ง deck นี้เนี่ยมันจะมีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมามาก ซึ่งนั่นก็คืออ่าตัว monster แต่ละตัวของ deck นี้เนี่ยจะไม่ได้มีพลังโจมตีป้องกันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีจุดเด่นที่ว่า <laughs> ไอ้ไม่ตายจากการต่อสู้ แล้วก็การ์ดสวมใส่ที่จะไม่ให้ถูกทำลายจากผลของการ์ด ทีนี้ทุกคนก็จะถามว่าเดี๋ยวก่อนได้แค่นั้นแล้วจะเล่นทำไมคำตอบก็คือ Battle Damage ที่ไอ้การ์ดของกลุ่มเหล่านี้มันได้รับนะ มันจะมีผลส่งสะท้อนกลับไปหาศัตรู หรือจะให้พูดได้ก็คือมันเป็นเน้นสะท้อน damage นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นสไตล์การเล่นที่ยียวนกวนประสาทมาก และมันเข้ากับ deck ไคจูด้วยนะฮะ ดังนั้นแล้วเขาบอกเลยว่าถ้าหากว่าใครชอบเล่น deck ไคจูเนี่ยเล่น deck นี้คู่ไปก็น่าจะ work นะฮะ เพราะว่าเราเน้นสร้าง damage โดยการสะท้อน damage ไปนั่นเอง โอเค ตอนนี้มันมีตั๋วพิเศษนะฮะ ซึ่งจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะอ่าแลกหนึ่งแพ็คได้ แจกวันละตั๋ว ไหนดูซิ เปิดมาก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้ว แต่ประเด็นก็คือ monster ทุกตัวใน clan นี้อ่ะเป็น super rare หมดเลย เป็น super rare หมดเลยนะฮะ เป็น super rare หมดเลย โอ้ shit เหมือนจะทองแต่ไม่ทอง อ่า มีมาแล้วหนึ่ง อ่าลองดูนะอ๋อผมไม่ได้อยากจะเล่นไออูเฟอรี่เลย เพราะว่า deck น่ารัก คือในในเนี้ยที่เราอยากจะได้เลยมีโอฮิเมะ อ่า มีโอฮิเมะนะ ส่วนการ์ดสวมใส่ก็จะมีมิคังโกะ Fire Dance แล้วก็มิคังโกะ Water อาราไออาราเบสคิวอ่า อยากที่อยากได้ ส่วน super rare ที่เราอยากได้ก็จะมีไอฮาเลนีหนี แล้วก็หูหลี อ่า แค่นี้แหละ สามตัวมันมีมอนมันมีแค่นี้แหละ ดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าหากมันเบี่ยงไปทาง Galaxy Eyes หรือไม่ก็พวกไอเอเฟอรี่เนี่ยก็ชิบหายอ่ะ ไม่ได้อยากเล่นเอเฟอรี่เลย มา ตอนแรกก็จะเก็บ gem ให้เยอะกว่านี้ฮะ แต่เจอแพ็คที่อยากเปิดละ มันก็โอ้โห เศร้าละ ความเศร้ามาเยือน ดีไม่ดีอาจจะเล่นไม่ได้นะเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้การ์ดมันเยอะๆ ผมก็น่าจะเล่นไม่ได้อะ <laughs> เออ ถ้าไม่ได้การ์ดมันเยอะๆ ถึงแม้จะพยายามย่อยสายอื่นก็ตาม ถ้าได้อย่างอื่นผมก็จะย่อยนะ ต่อให้เป็นไอ้ Galaxy Eye ก็ตาม กูว่าแล้วพูดถึงกาแล็กซี่กาแล็กซี่เริ่มมาเลย โอ้ ไม่กาแล็กซี่กาแล็กซี่อีกแล้ว ไม่ได้อยากได้เลยแต่มันมาเอง บอกอยากจะได้มิคังโกะกาแล็กซี่กูนี่มารัวๆเลยอ๋อก็ยังช่วยหน่อย ฮาเลฮาเล น้องฮาเลมาแล้วหนึ่งแต่เราต้องการอย่างละสามแหละเพราะฉะนั้นก็เยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรไอ้พวก super rare เนี่ย point ผมมีเยอะเออ ปัญหาคือพวก ultimate rare มากกว่า กูว่าแล้วไง Galaxy Eyes After Glow Dragon Ritual Sanctuary โอเคอันนี้ก็เกี่ยวกับพวกมิคังโกะอยู่แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นของไอ้พวกอะไรนะ Cyber Angel มากกว่าแต่มันก็เล่นด้วยกันได้เราสามารถที่จะทิ้งการ์ดไว้บนหนึ่งใบทำการ search เอา monster พิธีกรรมหนึ่งตัวที่เป็นธาตุแสงหรือว่าการ์ดเวทพิธีกรรมหนึ่งใบจากใน deck ขึ้นมือได้เราสามารถที่จะทำการสับการ์ดกี่ใบก็ได้ที่เป็นการ์ดเวทมนต์จากสุสานเรากลับเข้าไปใน deck เพื่อทำการ target monster เผ่านางฟ้าธาตุแสงหนึ่งตัวในสุสานของเราที่มีเลเวลเท่ากับ จำนวนการ์ดที่เราสับกลับเข้าไปอัญเชิญแบบพิเศษได้อ่าง่ายๆเลย เพิ่งได้ใบเดียวเองนะไอที่เราอยากได้อะมีคังโกะเนี่ยคืออยากได้มาก deck waifu อย่างนี้ผมชอบ โอ้ Photon Stream แห่งการทำลายล้างมีแต่กาแล็กซี่ แล้วก็พลัมออกมาอีกแล้วเอเฟอร์รี่พลัม ใบที่สองแล้วนะ มีคังโกะออกใบเดียวตายละอยากจะได้อะไรไม่ค่อยได้อย่างใจเลยอะทำไมเป็นเงี้ย อู้ มาแน่นอน กูว่าแล้ว ได้น้องนัว แล้วก็โอ้โหพราม พรามดราก้อน แล้วก็ Photon Stream นี่ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนใจไปเล่นโฟตอนยังได้เลยเนี่ยไปไปมามาเนี่ยใช่ เปลี่ยนใจไปเล่นโฟตอนได้นะแต่ตู้ไม่ได้อยากเล่นโฟตอนไง นี่เห็นไหม ไม่ได้อยากเล่นโฟตอนเว้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าแพ็คก็เหอะเราอยากเล่นมิคังโกะ โอ้โหมิคังโกะกูไปแล้วชีวิต ออกมาเป็นโฟตอนหลายใบเลยอะ ผันตัวไปเล่นโฟตอนนี่ก็คือจะไม่เปลืองอะไรเลยฮะถ้าหากผันตัวไปเล่นโฟตอนนี่คือการ์ดมาเยอะละ เออ ไอพวกเอเฟอร์รี่นี่ก็ อันนี้ต้องขายอันนี้ย่อยอยู่แล้วไม่ใช้ฮะ นูเมลอนดากอนอันนี้ไม่จำเป็นต้องย่อยอันนี้เราเล่นกับไอ้พวกเอ็กซีอย่างอื่นได้อันนี้ผมจะเก็บไว้ก็แล้วกัน โอ้โห ออกอยู่ใบเดียวออกน้องฮาเล ถ้าถ้าหากออกน้อยไปเนี่ยผมอาจจะจัดเล่นไม่ได้นะเออ ออกน้อยไปเนี่ยผมจัดเล่นไม่ได้ อืมเหลื่อมให้ดู อย่างน้อยก็ต้องลุ้นให้ตัว super rare มันครบอ่ะ สามสาม แต่มันจะได้ไหมล่ะ ดูดิโอ้โหทองเก๊อะ นี่เรียกว่าทองเก๊ โอเคนี่ทองจริงอยู่ แต่น้อยมาก โฟตอนจัมเปอร์ใบที่สองชิบหายแล้ว ออกไปทางโฟตอนนะ เหมือนกับชะตากรรมใจบอกว่าไม่ต้องเล่นหรอกอะมีคังโกะเล่น Galaxy Eye ดีกว่าใช่ เล่น Galaxy ดีกว่า มันเป็นไคโตะใช่ไหมเออสวมจิตวิญญาณแห่งไคโตะดีกว่า โอ้โห มึงบ้าไปแล้วโฟตอนสตรีมเหมือนการทำลายล้าง สองสามใบแล้วนะเนี่ย เจ้าเนี่ยชะตากำหนดไว้แล้ว ว่าต้องเป็นผู้ใช้ Galaxy Eyes โอ้โหกูว่าได้เชียวโฟตอนจัมเปอร์ครบแล้วฮะ ทุกคนเชื่อหรือยังว่า บางครั้งเนี่ยชะตากรรมมันสามารถที่จะกลั่นแกล้งเราได้ โอเค ฮูลีใบแรก ยังไม่ครบด้วยซ้ำ โอ้โหมึงมาทำไม ออเฟบูเนี่ยมัน <laughs> ผมไม่มี deck มืดแสงด้วยซ้ำเออ จะเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าผมไม่มี deck มืดแสงด้วยซ้ำ ออเฟบูมาเฉยเลย โฟตอนเอ็มเพอเรอร์ เกินละ จัมเปอร์เนี่ยเกินละ โอเคอย่างน้อยก็ได้มิคังโกะไฟแดนซ์ใบแรก ระบำเพลิงมิคังโกะ อืม super rare ถึงสามอย่างเงี้ยมันต้องมีมิคังโกะสักใบแหละฮะ เกินละ เกินไปละ เกินไปแล้วโอ้โห Galaxy Eye โอ้โหไม่ต้องเล่นไม่ต้องลงต้องเล่นละมั้งนี่มิคังโกะเนี่ยเออ อ่ะลองดูดิอ่ะเนี่ย อันนี้ถือว่าเจ๋งมากเลย super rare อย่างเยอะ โอ้ Galaxy อย่างเดียว Galaxy อย่างเดียวเลยแต่ตัวหน้าปกยังไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะร่างไอ้ Neo Prime Photon ไม่ออก ยังไม่ออกเลย เบนเทนเกินละ บิวตี้มันเดี๋ยวพวกนี้เอาไปย่อยพวกเอเฟอรี่โอ้ ออกมาแล้วฮะโอฮิเมะ โอเคอย่างน้อยเราได้โอฮิเมะมาใบแต่มันต้องมีสามใบอ่ะเออมันมันต้องมีสามใบเว้ย แค่ใบเดียวไม่พอแล้วไอ้การ์ดเวทสวมใส่แม่งก็เป็น ultimate rare ทั้งสองใบ หมดลุ้นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้เขายังชั่วแต่ว่ามันเป็นไอ้ Saga of the Dragon Emperor อะ โอ้ย หลุดไปทาง Galaxy จริงๆด้วยแหละ น่าเศร้ามาก ย่อยสองใบ โอเค จำไว้เลย Ultimate Rare เรามีย่อยสองใบแล้ว ยี่สิบ point จัดโฟตอนดีกว่า <laughs> ชะตากรรมบอกจัดโฟตอนดีกว่า ไม่เปลืองด้วย โอเค ฮาเลใบที่สอง แต่ไอผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง super rare ไง super rare ผมมี point เยอะอยู่ อยากได้ ultimate มากกว่า ultimate เราเพิ่งได้สองใบเอง ตัวพิธีกรรมกับการ์ดเวทสวมใส่ใบเดียว โอเค อาราเบสคิว อันนี้ก็ใบเราได้อย่างละใบละ ultimate rare เนี่ยเราได้เราได้อย่างละใบแล้วฮะ ครบแล้วแหละ อย่างละใบก็คือมีสามใบ มีตัวพิธีกรรม มี อ่าเวทสวมใส่สองใบ แต่ว่าประเด็นก็คือมันไม่พอ เดี๋ยวต้องย่อย โอเค โอ้ กูว่าแล้วเชียว เฟอร์รี่ เดี๋ยวต้องย่อย อย่างน้อยก็ได้ point ultimate rare มาสามสิบ point ละ เก็บนูเมรอนดากอนไว้ก็ดี อัน อันนี้เกิน เกินไปเยอะเลย โอเค ไฟแดนซ์ใบที่สองฮะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไม่เร็ว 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 ริชวลซังทูรี่ใบที่สอง โอเค เหลืออีก สิบเจ็ดครั้ง ลุ้นกัน โอ้ คราวนี้ไม่มี ultimate rare เลย คราวนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก มันไม่มี ultimate rare ละ โอ้หนีหนีใบแรก สรุปก็คือตัว super rare เนี่ยเราได้คล้ายๆกันอยู่ แต่ว่าตัวของนี่หนีนี่เพิ่งได้ใบแรกเองอะ ไม่เป็นไร สรุปก็คือเล่น Galaxy <laughs> เล่น Galaxy แน่ๆเลย ถ้า point ผมมากกว่านี้อีกสักหน่อยนี่ผมว่าน่าจะจัดทั้งคู่ได้อะเออ เล่น Galaxy ก็ได้ เล่น Galaxy ก็ได้ไอเล่น มิคังโกะก็ดี โอเคนี่นี่ใบที่สองใช้ได้ใช้ได้ อาจจะเล่นทั้งคู่ได้แบบจับฉ่ายฮะ ก็คือผมต้องหาอะไรมาทดแทนที่มันขาดไปอะ ต้องเลือกเอาว่าจะเล่นทั้งคู่แบบจับฉ่าย หรือว่าเน้นอันนึงให้แบบมันสุดได้มัน max ได้อยู่ เออถ้าผมทุ่มหมดตัวเนี่ยน่าจะจัดให้อันใดอันหนึงมัน max น่าจะหรือว่าเกือบ max ได้ นี่ชวนเซงโทรี่ครบสามใบแล้ว โอเค แต่ผมไม่ได้อยากจะเป็นไคโตะ คือสไตล์การเล่น Galaxy Eye มัน มันไม่ใช่แนวผมอ่ะ มันเป็นแนวบ้าพลังอ่ะ เออ มันไม่ใช่บอร์ดลับ มันเป็นบอร์ดบุก ซึ่งผมไม่ถนัดบอร์ดบุกเท่าไหร่ไง บุกแบบพวก deck ฮีโร่เงี้ยมันอันตรายนะ เพราะว่าเราจะไปต้องเล่นที่สองอ่ะ แล้วเราต้องฝ่าให้ได้ฝ่าไม่ได้คือเราแพ้เลยอ่ะ อืม Happiness อันนั้นก็ได้ครบทุกชนิดแล้วแหละ แต่คราวนี้ไม่ได้ Ultimate Rare เลยสักใบ พลัมอีกแล้ว โอเคไหมแพ็คนี้เราไม่ได้ Ultimate Rare นะ แพ็คหน้าถ้าหากเรามี หนึ่งพัน ผมก็จะกลับมาเปิดใหม่ แล้วเราก็จะการันตี Ultimate Rare ได้อีกใบหนึ่งสำหรับไอ้ตอนนี้เท่าที่ดูนะ จากเท่าที่ผมดูนะ มีคังโกะเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราจะจัดนะ คือประเด็นคือ point ของไอ้เอาแต้มของ Ultra Rare ผมมีไม่เยอะ มีคังโกะเนี่ยก็คือ เนี่ย ผมต้องการตัวพิธีกรรมอ่ะอีกสอง ตีไปเลยอีกหกสิบ ส่วนไอ้เวทสวมโชคดีมากที่เราได้ไฟแดนซ์มาสอง เออถึงแม้ว่าจะได้ไอ้อาราเบสคิวมาแค่หนึ่งก็ตาม แต่จะให้พูดได้ถ้าอยากจะได้ทั้งสามใบนี้ครบสามเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ฮะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันใช้ point เยอะเกินไป มันใช้ point เยอะเกินไป อาจจะแบบได้เกือบหมดแต่ไม่ไม่นี่ ส่วนไอ้เห็นไหม point ของ super rare ผมมี สี่ร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเติมให้เต็มเติมได้ เติมให้เต็มได้เลยพวก super rare นี่ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมลุ้นให้ได้เอาเป็นไอ้ ultra rare เงี้ย โอเคสำหรับอันนี้ก็เดี๋ยวผมพิจารณาก่อนก็แล้วกันสำหรับไอ้ Galaxy ที่ได้มาเมื่อกี้ก็จะมีไอ้ Galaxy Eyes Photon Dragon กับไอ้ Afterglow ซึ่งไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกผมเติมค่าไอ้ เอส อาร์ ได้ ซื้อ Galaxy Soldier หรือว่าไอ้ Galaxy Wizard รวมถึงไอ้ Orbital เนี่ยมาเป็นตัว search ก็ได้ อ่ะ แล้วเราก็ได้ไอ้ Prime Photon มาเป็นหนึ่งในตัวที่เอาไปใช้งานด้วย แต่ว่าเราก็ต้องซื้อ Neo Galaxy Eye Prime แล้วก็รวมถึง Full Armor หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องใช้ Hope Harbinger ด้วย ก็แล้วแต่สถานการณ์ก็ว่าเกินไป แต่แต่เลยก็คือไอ้นี่เกินได้นี่มาใบหนึ่งแล้วก็ได้ไอ้มีทั้งไอ้ Galaxy Photon Dragon นี้มา search ของด้วย เรียกได้ว่า อันนี้ถ้าจัดก็ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่ก็น่าเล่นนะฮะ แต่อย่างที่ผมบอกผมอยากเล่นมิคังโกะมากกว่า ก็ต้องขอใช้เวลาพิจารณาก่อนแล้วกัน ถ้างั้นก็สำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนสำหรับดังนั้นแล้วเดี๋ยว part หน้าเราน่าจะเจอกันไวกว่าที่คิด เพราะว่าเดี๋ยวจัด deck เสร็จเราก็จะมาทดสอบกัน แต่ว่าอันนี้ขอเวลาผมจัด deck ก่อนเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ